สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม ช่อง YouTube แอดทอน นักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับสมาชิกนะผมจะพาสมาชิกนะครับมาคำนวณสูตรหลักร้อยบนเทียบชนกัน2สูตรนะครับ <coughs> ร้อยบนตัวเดียวนะครับ เทียบชนกัน2สูตรอันนี้สูตรที่1นะครับอันนี้สูตรที่2นะครับ1กับ2ร้อยบนเทียบชนกัน2สูตร นะเป็นร้อยบนตัวเดียวฮะ เทียบชนกันให้6งวด นะครับ2สูตรนี้เดินแค่6งวดนะครับเดินตั้งแต่งวดที่ออก665ลงมานะครับถ้าย้อนขึ้นไปอีกไม่เข้านะครับ เป็นร้อยบนตัวเดียวเทียบชนกัน6สูตรเป็นสูตรใหม่ลงให้งวดแรกทั้ง2สูตรเลย ก็ลงให้เพื่อสมาชิกได้รับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ <coughs> ร้อยบนตัวเดียว ชนกันเน้นๆนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันนะครับยังไงผมก็ขอฝากช่องผมด้วยก็แล้วกันช่องแอดทอนนักคำนวณ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ ผมนะครับแอดทอนนะครับได้ทำสูตรดีๆทำคลิปดีๆมาให้สมาชิกได้รับชมกันต่อไปด้วยกันแล้วกันนะครับสมาชิกนะ <coughs> ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันนะครับมาฟังคำเตือนกันก่อนคำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น นะครับ ทุกๆข้อมูลเด้อสมาชิกเด้อให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวท่านเองนะครับถูกผิดยังไงก็ กราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับ <coughs> ร้อยบนตัวเดียวฮะมาดูงวดแรกฮะ เทียบชนกัน2สูตร งวดแรกสูตรที่1ฮะได้เลข6ฮะ สูตรที่2นี่ก็ได้เลข6ร้อยบนตัวเดียวก็ดอก665ครับ6ฮะ มาที่หลักร้อยบน ถูกงวดที่1ร้อยบนตัวเดียว สูตรที่1อันนี้สูตรที่2นะ <coughs> ร้อยบนสูตร1สูตร2มาต่อกันงวดที่2นะครับหลักร้อยบนตัวเดียวเทียบชนกัน2สูตร งวดที่2สูตรที่1ได้เลข9สูตรที่2ก็ได้เลข9พอดอก962ก็เลข9ฮะ มาที่หลักร้อยบน ถูกเป็นงวดที่2นะถูกงวดที่2 ร้อยบนตัวเดียวเทียบชน กัน2สูตร ทางไหนหนาวมั่งเนาะสมาชิกเนาะ ผมนี่กำลังอัดคลิปอยู่นี้ช่วงเช้าพอดีเลย อัดคลิปช่วงประมาณสัก7 โมงเช้ากว่าๆเนี่ยก็ ไปปล่อยคลิปประมาณ 10 11 โมงเนี่ย อัดคลิปตอนเช้าๆนี่โอ้ย หนาวนะสมาชิกนะทางในหนาวก็ เม้นพิมพ์มาได้นะครับส่วนทางผมนะครับ แถวจังหวัดสกลนครเนี่ยโอ้ หนาวนะฮะสมาชิกหนาวเย็นทั้งเย็นทั้งลมทั้งฝนนะครับก็รักษาสุขภาพกันด้วยกันแล้วกันเด้อสมาชิกเด้อช่วงนี้ เข้าหน้าหนาวแล้ว นะครับ <coughs> ตอนกลางคืนก็ห่มผ้าห่มเยอะหนาๆไว้นะ เอามาต่องวดที่3งวดที่3ร้อยบนตัวเดียวสูตรที่1ได้เลข0ฮะ สูตรที่2นี่ก็ได้เลข0 ผลออก0 4 4 0ฮะมาที่หลัก ร้อยบนนะ ถูกเป็นงวดที่3ร้อยบนเทียบชนกัน2สูตรชนตัวเดียว <coughs> ถูกเป็นงวดที่3ถูกงวดที่3งวดต่อมาฮะงวดที่4นะครับร้อยบนเดินดี นะครับเทียบชนกัน2สูตร เดินดี6งวดรวดนะครับ งวดที่4สูตรที่1ได้เลข2ฮะสูตรที่2นี่ก็ได้เลข2นะครับผลออก2 2 1ครับ ก็เลข2ฮะมาที่หลักร้อย <coughs> ถูก เป็นงวดที่4นะครับร้อยบนตัวเดียว วันนี้วันที่เท่าไหร่ล่ะ วันที่25นะครับวันที่25ที่25 26 27โอ้อีกหลายวันนะครับเพราะว่า ผมก็นึกว่า หวยมันออกวันที่30นะครับมันไม่ใช่นะครับสมาชิกนะ 30 เดือนนี้ ธรรมดามันออก30เดือนนี้นะครับเพราะว่า31นะ31มันก็สิ้นปีพอดีก็ไปวันที่1มันเลื่อนออกไปออกปีหน้าเลยครับวันที่2นะครับ ฉะนั้นก็มีเวลาคิดคำนวณอีก หลายวันอยู่นะครับ <coughs> เที่ยวปีใหม่ ให้ช่ำๆก่อนนะครับ <laughs> นะครับ ก็ค่อยมา สรุปวันที่1ก็แล้วกันนะครับส่วน วันที่30 31เนี่ยเดี๋ยวผมจะ <coughs> วันนี้ที่25 26 27อีกสัก2วันฮะเดี๋ยวผมมาสรุป นะครับสรุปล่างให้นะสมาชิกนะ ใครรอก็ติดตามนะครับสรุปล่าง งวดที่5ฮะสูตรร้อยบนสูตรที่1ได้เลข8สูตรที่2ก็ได้เลข8พอดอก8 4 3 8ฮะ ก็มาที่หลักร้อยบนถูกเป็นงวดที่5ถูกงวดที่5ร้อยบน ตัวเดียวเทียบชนกับ2สูตร งวดที่ผ่านมานะครับสูตรหลักร้อยบนเทียบชนกัน2สูตรนะสูตรนี้นะครับขอแจ้งเตือนสมาชิกเป็นสูตรใหม่นะครับผม เทียบชนให้ลงให้เป็นงวดแรกนะครับถ้าใครชอบก็ค่อยพิจารณาเอาถ้าใครไม่ชอบก็มองผ่านสูตรเก่ามันหลุดนะครับสมาชิกนะ จำเป็นต้องนำสูตรใหม่มานะครับ ให้สมาชิกพิจารณานะครับร้อยบนสูตรเก่าหลุดก็นำสูตรใหม่มานะครับงวดที่ผ่านมาสูตรหลักร้อยบนเทียบชนกัน2สูตรได้ชนกันที่เลข8นะพอดอก8 6 3 8ฮะ ก็มาที่หลักร้อยบน ถูก เป็นงวดที่6นะครับ เข้ามาแค่6งวดแค่นี้ละย้อนขึ้นไปนะ ถ้าย้อนขึ้นไปอีกไม่เข้านะเข้าตั้งแต่งวดที่6 6 6 5ลงมาร้อยบนนะงวดนี้ได้เลขตัวไหนไปดูวิธีทำกันนะ เนี่ยวิธีทำร้อยบนสูตรที่1อันนี้ร้อยบนสูตรที่2ร้อยบนสูตรที่1วิธีทำนำหลักแสน1ครั้ง บวก10บน1ครั้ง บวกหน่วยล่าง1ครั้ง บวกร้อย3ตัวหน้าครั้งที่1 1ครั้ง บวกหน่วย3ตัวหน้าครั้งที่2อีก1ครั้ง แล้วก็บวก10 3ตัวท้ายครั้งที่2 1ครั้ง แล้วก็บวกหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่2อีก2ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวก8คงที่ เอาบวกกันดูฮะ0บวก6ลงท้ายเลข6 6บวก1ลงท้ายเลข7 7บวก1ลงท้ายเลข8 8บวก2ลงท้ายเลข0 0บวก2ก็ได้2 2บวก3ลงท้ายเลข5 5บวก9ลงท้ายเลข4 4บวก9ลงท้ายเลข4บวก9ลงท้ายเลข3 3บวก3บวก8คงที่นะครับ ลงท้ายด้วยเลข1ฮะ ร้อยบนตัวเดียวได้เลข1ฮะงวดนี้สูตรแรกนะตัวเดียว มาดูสูตรที่2ฮะร้อยบนตัวเดียว วิธีทำฮะ นำหลักพันหนึ่งครั้งเฮ้ยนำหลักหมื่นหนึ่งครั้ง บวกหลักพันหนึ่งครั้ง บวกหน่วยบนอีกหนึ่งครั้ง บวก10ล่างนี้2ครั้ง บวกหน่วยล่างนี่2ครั้ง บวกร้อย3ตัวหน้าครั้งที่1 1ครั้งบวกหน่วย3ตัวหน้าครั้งที่1อีก1ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวก4คงที่ เอาบวกกันดูฮะ9 7ลงท้ายเลข6 6บวก3ลงท้ายเลข9 9บวก2ลงท้ายเลข1 1บวก2ลงท้ายเลข3 3บวก1ลงท้ายเลข4 4บวก1ลงท้ายเลข5 5บวก2ลงท้ายเลข7 7บวก0ก็ลงท้ายเลข7 7บวก4คงที่ลงท้ายเลข1อ่ะ นะครับชนกันที่เลข1ฮะวันนี้ทั้ง2สูตรเลยหลักร้อยอ่ะแคปสูตรไว้ฮะ หลักหนึ่งไอ้ หลักร้อยนะครับ สูตรปากกาดำสูตรที่1ได้เลข1ฮะ สูตรที่2ปากกา เขียวก็ได้เลข1สูตรใหม่ทั้ง2สูตรร้อยบนชนกันที่เลข1นะงวดประจำวันที่ 2/1/68 ชนกันฮะจะมาหรือเปล่าเลข1นะครับหลักร้อยถ้าชอบเลข1ก็จัดไปถ้าไม่ชอบมองผ่านขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามร้อยบนชน1ขอบคุณครับ